ขอบคุณครับขอบคุณครับเพียงไว้พี่น้องอาจจะ
นัดพาพาปีใหม่ไปทาง
เห็นว่าเป็นที่สั้นแต่เรารับประกันแน่นอนนะครับว่า เราคือปักเดียวนะครับที่เป็นฝ่ายการนะครับ ปักเดียวนะครับที่พร้อมทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน ตีเลือผมไม่รู้นะครับว่าก็พร้อมทำงานเพื่อใครผมไม่รู้นะครับแต่ว่าในใจอันมันนึกว่าก็น่าจะทำงานเพื่อตระกูลชินวัตรนี่ครับ เนื่องจากเขาเป็นรัฐบาลนะครับศาลเลือกผู้ได้ไปศาลก็ได้ตระกูลชินวัตรกลับมานะครับอาเพื่อกับการทำงานของรัฐบาลที่ไม่ได้คุณภาพที่ไม่ได้ใส่ใจ พวกของประชาชนใส่ใจแต่กลุ่มนายทุนปฏิบัติปฏิบัติอาพี่น้องต้องการ ผลประโยชน์อันสูงสุดตรงเรื่องเบอร์สามปักประชาชนปักประชาชน ว่ากันด้วยนะครับว่ากันด้วย ปักเบอร์สามปักประชาชนนะครับ อย่างที่บอกกันนี้นะครับไม่ว่าจะเลือกเบอร์ไหนที่ไม่ใช่เบอร์สามนั่นหมายความว่าการได้เลือกคุณทักษิณชินวัตรให้กลับมาทำงานอีกครั้งนะครับ
ขอบคุณมากครับนี่ครับปีใหม่ตัวจริงเลยนี่
ครับสวัสดีครับ ผม เราตั้งใจ
ใช่ครับใช่คุณไหมครับ
สำหรับเรื่องหน้ากับการทำงานของรัฐบาล
นี่คือดวงปีชานะครับ คุณแม่ครับ
การทำงานของนายกที่ต้อง
สวัสดีครับคุณยาย
ขอคอยกำกับ
ขอบคุณมากครับ
แต่เดี๋ยวได้นะครับขอนะขอหา
ขอบคุณมากมากเลยครับ โอ้
มันเรื่อง
ครับครับครับ แป๊บเดียวปีเดียวนะ
ไม่มีความเป็นอิสระทางความคิด
ปีเดียวขั้นแบบแป๊บเดียว ครับ
ไม่มีอิสระไม่มีความคิดเป็นของตัวเองต้องพ่อ
บ้านเลย
ต้องพ่ออนุญาตต้องพ่อก็ตลอดนะครับไม่ว่าเรื่องไรนะครับและเมื่อต้องการนะครับ เราได้เห็น ประเพณีสงกรานต์ของเราที่มันผิดเพี้ยนนะครับ ที่มันผิดเพี้ยนไปจากกับขนบประเพณีไทยนะครับ อย่างที่สาปนะครับมีการนายผู้หลักผู้ใหญ่ รดน้ำดำหัว ถึงผมมองแล้วว่ามันเป็นการไม่ให้เกียรติ ประเพณีไม่ให้เกียรติราชาชนไม่ให้เกียรติขนบธรรมเนียมปฏิบัติที่ทำกันมายาวนานนะครับ มาทำกันมายาวนานนะครับเมื่อก่อนนะครับเด็กต้องรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะครับ แต่ทำไมรัฐบาลนี้ รัฐมนตรีจึงต้องไปรดน้ำดำหัว กับบุคคลที่มีอายุน้อยนะครับ ผมไม่เข้าใจนะครับการเมืองมันวิปริตวิปลาสกันหมดเลยนะครับการปฏิบัติซึ่งไม่ให้เกียรติประชาชนไม่ให้เกียรติขนบธรรมเนียมประเพณีไม่ให้เกียรติใดๆทั้งสิ้นไม่ให้เกียรติผู้สูงอายุไม่ให้เกียรติใดทั้งสิ้นมีที่ไหนครับให้คนแก่เราไปรดน้ำดำหัวคนเด็กว่า มันไม่ใช่ครับ เป็นการทำการเมืองแบบวิปริตวิปลาส ฝากกันด้วยนะครับนี่ที่เดินนี่นะครับพี่ไม่ศิริกัญญาตันสกุลนะครับรองหัวหน้าพรรค กับดรณัฐณัฐกิจอยู่ตรงนี้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่บิ๊กโอเบอร์ห้าครับพี่บิ๊กโอเบอร์ห้า ฝากกล่าวสวัสดีพี่บิ๊กโอนะครับสวัสดีพี่บิ๊กโอเบอร์ห้าครับกล่าวสวัสดีด้วยครับ
เธอเขาขับรถเบอร์อะไรเธอก็ไปส่งเขานะคะ
ครับครับพบกันแล้วพบกันเลย พบกันทุกเลยแล้วกินยินกับผมกับพวกเราเลย
นครศรีธรรมราช
ฝากกันด้วยนะครับฝากกันด้วยนะครับคนผีกันตัวนี้ก็ผีผีผีรู้นะครับ
นครศรีธรรมราชเบอร์สาม
ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับนักตอนนี้ที่เดินอยู่ใส่เสื้อก้าวใส่แว่นนั่นคือตัวแทนนั่นคือผู้สมัครของพรรคประชาชนที่เดินควงคู่มากับปีใหม่ศิริกัญญาตันสกุลนะครับ รองหัวหน้าพรรคของเรานะครับเชิญพบกันได้นะครับตอนนี้นะครับตอนนี้เรายืนอยู่กับปีบิ๊กโอนะครับกองเกียรติเกียรติสมบัตินะครับ ปีจะไปก่อน ฝากกันด้วยครับฝากกันด้วยนะครับเป็นซีซั่นประกันเมืองนะครับ เป็นซีซั่นนะครับโยกกันเล่นเซลกันเล่นนะครับ ฝากกันด้วยนะครับฝากกันด้วย ฝากเบอร์สามฝากประชาชนกันด้วยนะครับฝากกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
เบอร์สามดรณัฐณัฐกิจอยู่ดวง ปรีชา เดินมาพร้อมกับพี่ไหมศิริกัญญาตันสกุลและคุณแม่นาวกิจ
ใน
ไปจูนน้องเฟิร์ส
พร้อมใช้พร้อมชนแน่นอนครับ
วริใจบุญประดิษฐ์ ราชนีพ่อแม่พี่น้อง
ป่า
วายเอตา
แต่ว่าป่าไส้
โอ้นิดโดเจีย
เราชาวนาบอล
ไอเบอร์เราให้ปักเราเบอร์สามนะครับปักประชาชน ที่เดินด้วยด้วยอยู่ตรงนี้นะครับ มาม่าของเรานะครับถึงไม่ที่นี่กันยานะครับ และน้องนัทนะครับน้องนัทของเราหรือดรนัทนัฐกิจอยู่ตรงนี้ คุณแม่ติ๋มนาวกิจไปตุ้นน้องเฟิร์สวาริใจบุญประดิษฐ์นะครับว่ากันด้วยนะครับว่ากันด้วย พ่อแม่พี่น้องคงคุณเจอกันดีกับคุณแม่ติ๋มกับน้องเฟิร์สนะครับ
เบอร์เราดียุคไป
ที่เป็น
จริงเรื่องนี้เขาไปยก
ลูกหลานเจ้าตามโพนะครับโดยกำเนิด
เป็นไฟคันนี้เข้มแข็งแน่นอนครับเดี๋ยวนั้นไปกันไป
ฝากกันด้วยนะครับฝากกันด้วยเบอร์สามปักประชาชนเบอร์สามปักประชาชนดรณัฐณัฐกิจอยู่ดวงปรีชาดรณัฐณัฐกิจอยู่ดวงปรีชาฝากด้วยนะครับคุณหมอครับ
ได้เรื่องยางพาราเราส่งออกอันดับหนึ่งนะครับประเทศไทยหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันล้านบาท
ตอนนี้เรากำลังเดินของประตูบานนะครับจะทำตามที่ ความสามารถจะทำกันอย่างเต็มที่นะครับ แต่ต้องก็อับไว้หากไม่ได้ไปพบไปเจอกันทุกมงทุกบ้านทุกหัวและตัวใด
นะฝากเบอร์สามเลยนะ
เพราะเงินใกล้กองเวลาที่มันมีน้อยเหลือเกินนะครับ แต่พวกเรามั่นใจว่าพวกเรามาที่นี่ไม่ต่ำกว่าสามคนเลยครับไม่ผมผมไม่พี่น้องไม่ต่ำกว่าสามครั้งนะครับก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับวันนี้ครับวันนี้ครับ
คุณไหมหาเสียงก่อนหาเสียงก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
เห็นเรียกนี่สตันเลยทุกคนจึกเลย
สวัสดีครับเจอกันแล้วกับปีนะ
เฮ้ยพี่คนนี้หายไปไหนไม่ได้คนนี้เลย
ฝากกันด้วยนะครับฝากกันด้วยฝากกันด้วยนะครับ เบอร์สามพรรคประชาชนที่เดินใส่เสื้อขาวใส่แบนคือดรณัฐณัฐกิจที่เดินกลางๆอยู่ก็คือ รองหัวหน้าพรรคของเราพี่ไม่ศิริกัญญานะครับฝากกันด้วยนะครับฝากกันด้วย
โอกาสนะครับ
ตรงตรงได้เลยครับที่ไหนครับ
นะคะลองเอาคน
ลาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว ตลาดปากโพให้ดี เพลงที่ต่างได้ยินอยู่คือเรื่องตัวของร้านเรื่องของคนเรื่องของประชาชน
ไปตลาด
ฝากเบอร์สามด้วยนะครับตั้งใจ
ของประชาชนนะครับ
นี่ก็เยอะนะฝั่งบ้านเนี่ยทั้งหมดเลยไปกลับเลย
นะครับแล้วเราจะพิสูจน์ให้เห็นว่าเรา
บ้านบ้านทั้งหมดเลยไปไปทางนู้นออกทางนี้
วันนี้กับวันนี้ลุงย่านะครับวันนี้เราปะรองวันน้ำปักมาพบมาเจอกับลุงย่ากันแล้วครับ
รถไอติมไม่รู้ไปไหนแล้วเมื่อกี้
ฝากกันด้วยครับฝากกันด้วยตรงนี้ก็เป็น หมอก้าวของเรานะครับที่เรามากินที่เรามาอาศัยรับประทานอาหารนาทีนี้ไล่กลางไล่มือไล่รอบกันแล้ว
เราไปงาน
สวัสดีครับ
อยู่ยาว
ฝากกันด้วยนะครับฝากกันด้วยนะตรงนี้ไม่ต้องฝากนะ
เดี๋ยวไปครัวนาเวทเลยก็ได้ครับผม
ไปเดี๋ยวไปทานข้าวที่
ครับ
ตรงนี้พอตรงนี้ใช่ไหมคะไหม
เลยเลยไปแล้ว ครับน่าจะว่าเหมือนตาหน้าโรงพยาบาลน่าจะนะเดี๋ยวไม่รู้มีอะไรกันไหม
วันนี้
ไม่นัดเดี๋ยวเดี๋ยวนัดต้องไปตอนนู้นน่ะ
ใช่มีโปรแกรมไหมเลย
เดินเพิ่งเดินได้ลาดเนาะลาดเดียวนี่ ลาดในลาดในเตาะไหนนี่เตาะนู่นเตาะนั่นไม่เดินเดียวเตาะนี่ก็ไม่เดินเดียว
มันไม่ทัน
มารับฟังปัญหา
เดี๋ยวไปไหน
เดี๋ยวเรา
ลุงจ้ามีน้ำน้ำเย็นไหมลุงจ้า
นี่พอดีคุณไม่มา
มีแต่คนชมคุณไหมสวยจง ขี้ขี้โอเค support ผู้หญิงได้ไหม
support ผู้หญิงคนนู้นหรือเปล่า support ผู้หญิงคนนู้นหน่อยได้ไหมคะ
support เบอร์
support เบอร์สามหน่อยได้ไหมคะ
อีกที
support พรรคประชาชนหน่อยได้ไหมคะ
จัดไปค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราขออนุญาตลงไลฟ์กันตรงนี้นะคะ อย่าลืม support
support ผู้ชายคนนี้หน่อยได้นะครับ
ไม่เหมือนเดิมแล้ว เราจะชนะได้คือมีอยู่ สาม อย่าง อันที่ หนึ่ง เราต้องขยันกว่า อันที่ สอง เราต้องแม่นกว่า และอันที่ สาม เราต้องเร็วกว่า แม่นกว่าขยันกว่า แล้วก็เร็วกว่า อันนี้คือจุดแข็งของพวกเรา